โยเยเดี๋ยวเสกให้เลย everything you say
เฮ้ย เอกมีเรื่องเหรอเอกเป็นไรเปล่าเฮ้ยเอกเป็นไรเปล่า
อะไรของแกวะ
เอ้าไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ย
ตาย
ไอ้พี่แม่นตกลงใครมีเรื่องกันแน่เนี่ยฮะ
ก็จะใครที่ วิ่งครับเบาๆหน่อยสิครับผมมีเจ็บนะเนี่ย
ก็วิ่งทำไม่เป็นน่ะ
โอ้ นี่ แต่ครับเคยเป็นหัวหน้ายุวกาชาดมาก่อนเนี่ยนะมาช่วยกันหน่อยสิเร็วๆ
โอ้ยแอปไม่ว่างอะแชทกับผู้ชายอยู่อะก็ตากลมพึ่งแดดมันก็หาย
กล้าเล่นเพื่อนฉันทำน่วมเลยกลับไปซัดมันเลยดีกว่า
จะไปทำไม ฮะจะไปทำไมอยากโดนแบบพี่หรือไงเล่า
โอ้โธ่ไอพี่เม่นแกมันอ่อนแอ ถ้าแกไม่ห้ามฉันนะฉันซัดมันเละไปแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวจ้าแหม เก่งจังเลยนะฮะพระเพชรฆาตพระไข่ลูกยอดปะโถนี่มีเรื่องกับใครไม่มีดันไม่มีเรื่องกับลูกคนใหญ่คนโตนะเนี่ยโอ้ยเจ็บ
ไปนั่ง
เฮ้ยนี่ มันอะไรกันแน่เนี่ยฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
ก็คืออย่างนี้อีพี่เอกเนี่ยมันเข้าไปพัวพันกับผู้หญิงที่ลูกคนใหญ่คนโตเขาจีบอยู่อะแล้วทีเนี้ยนะมันจะโดนตืบไงแล้วพี่เมนนะบังเอิญมาเห็นพอดีก็เข้าไปช่วยโดนเองเลย น่าสมเพชเชียว
ไปแล้วเพื่อนๆ
เฮ้ยทุกคนนี่เราต้องทำอะไรกับเอกสักอย่างเลยเนี่ยถ้าปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวไปมีเรื่องกับใครเขาอีกถึงขั้นตายขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ยฮะ
ใช่แล้วถ้าพี่ฉันเป็นอะไรขึ้นมานะเธอจะเป็นหนึ่งในนางฆาตกรที่ทำให้พี่ฉันเป็นแบบนี้
แอปเกี่ยวอะไรกับวิ้งเนี่ย
เกี่ยวสิ พี่โจว่าเกี่ยวด้วย รู้สึกผิดรู้สำนึกกันมั่งไหมที่มีความสุขสำราญอยู่บนความทุกข์ของเพื่อนสนิทตัวเองอะ ถึงแอปจะดูบ้าผู้ชายก็เถอะนะแต่ถึงเวลาแอปก็เลือกเพื่อนละกัน
จะตายอยู่แล้วทะเลาะกันทำไม
เป็นคนที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี บอกฉันว่าฉันนี้มันดีไป ไม่ได้คิดถึงขั้นรักแต่ยังมีน้ำใจ ให้คบกันไปแบบเพื่อนเดิมๆเมื่อไม่รักก็ไม่รักมันก็แค่คำตอบ อย่างน้อยฉันก็รู้ก็เข้าใจ แต่บอกฉันมันคนดี ก็ชมกันสมากมายแต่ทำไม ทำไมไม่รักกัน ผิดตรงไหนก็ไม่รู้ที่กลายเป็นคนแสนดี เป็นคนดีแล้วมันไม่มีใคร อยากจะเลวอยากเลวให้มันรู้ไปเพื่อมีใครสักคนต้องการก็พอ
เฮ้ยเพราะมากเลยอะ เอก ชอบเพลงนี้เหรอ ความหมายดีเนาะ
อย่ามายุ่งได้ปะ เธอเข้าใจความหมายของเพลงนี้เหรอ
นี่ชัดหรือยังล่ะใหญ่ตัวการ
วิง หรือว่าเรามีความสุขบนความทุกข์ของเพื่อนจริงๆอะ
หมายความว่าไงอะ
ฉันว่า เราห่างกันสักพักดีไหม
นี่ฉันไม่ได้พูดให้เธอสองคนแตกกันนะก็แค่พูดให้ลองคิดดูว่าเธอเนี่ยทำให้เพื่อนเจ็บแค่ไหนแค่นั้นเองอะ เฮ้ยอะไร
นี่แอป
ฮะ
นี่ตกลงแก เป็นห่วงไอ้เอกจริงเหรอเนี่ย
ก็จริงนี่ไม่เหมือนห่วงเหรอ
เหมือน
เหมือนเหรอ
เข้ามา ยื่นหาสวรรค์อะไรอะฮะ
อ้าวก็คนจีนไม่เชิญผมนั่งนี่ครับผมก็ไม่กล้านั่งกลัวเสียมารยาทอ่ะ
เอ้านี่ทำเหมือนมาบ้านนี้ครั้งแรกเหรอคะอะไรก็นั่งสิคะถ้างั้นน่ะ
ขอบคุณครับผม
ก็ฉันบอกนายแล้วว่ามันเจือนก็บ้านฉันไม่มีอะไรให้ทำหรอก
ก็ ชวนไปดูหนังคนจีนก็ไม่ยอมไปนี่ครับ
ก็ใครจะไปเลยหรือก็เจอเจ๊จิ๋มกับยายเล็กกันพอดีอะ
เดินสวนสาธารณะก็ไม่ได้กลัวเจอแม่นเอกแอป
นี่จะบอกให้นะว่าจริงๆแล้วที่บ้านเนี้ย มาก็ไม่ได้เหมือนกันอะ ดีนะที่พี่ยูนเขาขอไปออกเดทกับหนุ่มมาในสวีเดนอะไรของเขาก็ไม่รู้อะก็เลยได้อะ
เอาโอเคไม่เป็นไรครับงั้นอย่างนี้ดีกว่า นานๆเราสองคนจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันทั้งทีนะผมว่า เรามาทำอะไรร่วมกันดีไหม
นี่ ถ้าเกิดว่าจะพูดแบบนี้เนี่ยก็ขอให้มันเลิศๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวพูดกันละกันนะ
ผมเชื่อแหละว่าคุณจีนต้องชอบ อยู่ไหนล่ะแฮ่ แฮ่ ปากเขาให้ ว้าวชวบ
นั่นนั่นเดี๋ยวก็ตก หนังอะไรอ่ะ
หนังรักสิครับผมถ้าคนไม่รักกันจริงดูกันไม่ได้นะครับ
เวอร์ตลอด
เพลง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อน
ไม่ คุณจีนนั่งเลยครับผมเรื่องนี้ผมจัดการเองดูหนังไปนะครับ รีโมท มาแล้วครับเอ้า ปิดทำไมอะครับแผ่นกระตุกเหรอครับ
ฉันปิดเองอะ
ปิดทำไมล่ะครับ
นี่ในไลน์ฉันว่ารสนิยมในการดูหนังของเรามันคงเข้ากันไม่ได้อะนายกลับบ้านไปแล้วป่ะ
อ้าวทำไมคุณจีนอยู่ดีก็ขึ้นใส่ผมไงนะครับ ก็ ทำไมอะครับ
ยิ่งพูดยิ่งแย่กลับบ้านได้แล้ว
ก็ถ้าคุณจีนไม่ชอบหนังฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีผมก็มีนะครับ
กลับไปได้ละกลับไปฉันบอกให้นายกลับไปกลับไปเดี๋ยวนี้กลับไป
อะไรอะคุณจีน
นี่นี่เอาดีวีดีบ้านี่กลับไปด้วย
เฮ้ย อะไรอยู่ดีๆก็ขึ้นไม่รู้เรื่องเลยไม่ชอบก็บอกกันดีๆดีครับผมมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับ
กลับไป
อ๋อครับไปก็ไปอ่ะ เฮ้ย
สกปรกที่สุดเลย
นี่นายเป็นอะไรกันแน่เนี่ยฮะช่วงนี้นายเปลี่ยนไปมากเลยนะ
โลเล หลอกลวงสับปรับ ไอ้เอก
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง